สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวคือเก่านะครับ สิมาเฮ็ดผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ เครื่องของเรานะครับ พริกแห้ง พริกสด หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ แล้วกับหมู เราก็สับไว้เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็มาตำเครื่องเลยครับ ใส่พริกลงไป ใส่กระเทียม หอมแดง กับตะไคร้นะครับ ตำเครื่องให้เข้ากันนะครับ ตำเครื่องแล้วแล้วนะครับ เราก็ไปเก็บไอ้กะเพราไว้นะครับ เก็บกะเพรามาล้างมาเด็ดไว้นะครับ มาเตรียมไว้นะครับ นี่ก็เป็นกะเพราควายหรือว่าใบยี่หร่าของเรานะครับ ปลูกไว้ก็งามอยู่ครับ มีกะเพราควายครับ กะเพราม่วงนะครับ เป็นกะเพราม่วง อันนี้ก็เป็นกะเพราควาย อันนี้เป็นกะเพราม่วงครับ ใส่นำกันนะครับ เก็บกะเพราแล้วแล้วนะครับ เราล้างกะเพรา เด็ดกะเพราเรียบร้อย เราก็มาเฮ็ดไข่ดาวกันเลยครับ ไข่ดาวก็สุกได้หน่วยหนึ่งแล้วครับ นี่หน่วยที่สองครับ ไข่ดาวเราก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ผัดพริกแกงได้ที่แล้วครับ เราก็ใส่หมูลงไปนะครับ ใส่หมูลงไปผัดต่อนะครับ ผัดจนกว่าหมูสิสุกนะครับ หมูสุกแล้วนะครับ เราก็สิเติมน้ำลงไปนะครับ ให้มันขลุกขลิกจักหน่อยนะครับ พอขลุกขลิกแล้ว ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเติมนะครับ แล้วก็ทำการปรุงนะครับ ใส่ผงปรุงรสครับ น้ำตาลครับ ช้อนครึ่งครับ ใส่ผงนัวนะครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับ ก็ซอสปรุงรสนะครับ น้ำปลาจักหน่อยครับ น้ำปลา ก็ผัดต่อหน่อยครับ เปิดไฟแรงแล้วก็ผัดต่อครับ ผัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอากะเพราที่เราเด็ดล้างเตรียมไว้นะครับ มาลงครับ กะเพรากับใบยี่หร่า กะเพราควาย กับกะเพราม่วงครับ นี่ผัดกะเพราเราก็สุกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สิตักราดข้าวเลยนะครับ น้ำขลุกขลิกจักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไข่ดาวของเราทอดเตรียมไว้นะครับ เอามาโปะข้างบนนะครับ สองใบนะครับ ทอดไข่ดาวไว้สองใบ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ แซ่บๆ นำกันนะครับเด้อ